ยี่สิบห้า นะครับ ทั้งบอกว่าในการแก้สมการตัวนี้เอา n fact ตัด n ลบสอง fact มันกลายเป็น n คูณ n ลบหนึ่งป่ะครับ แล้วเท่ากับหก ถ้าคนแก้ตามปกติทั่วๆไป เราก็จะกลายเป็น n กำลังสองลบ n ลบหกเท่ากับศูนย์แล้วก็แยกตัวประกอบ n ลบสาม n บวกสอง เท่ากับศูนย์ n ก็เลยได้สามหรือลบสอง อันนี้คือแก้ตามปกติแล้วลบสองก็ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าหากบอกว่า n คูณ n ลบหนึ่งเท่ากับหก เรามีทริคอยู่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เป็นจำนวนเต็มสองตัวติดกัน คูณกันอยู่ เราไปหาตัวนี้มาได้ไหมว่าเลขอะไรที่ติดกันคูณกัน หกเนี่ยเรารู้ว่าสองคูณสาม ทีนี้เวลาเปรียบเทียบอ่ะเราก็เปรียบเทียบไปเลยอะครับว่าตัว n น่ะเท่ากับสาม เพราะว่าตัว n เป็นตัวมาก มันเป็นลูกเล่นว่าเนื่องจากมันเป็นจำนวนที่มันเรียงติดกันอยู่แล้วมันก็สอดคล้องกันพอดี เราก็เลยเอาตัวมากเทียบกับตัวมากได้เลย ไม่ต้องมานั่งทำให้เสียเวลา ถามว่ามันมีประโยชน์เยอะแค่ไหนลองมาดูที่ข้อยี่สิบเก้า ถ้าข้อยี่สิบเก้าตัวนี้พี่แบงค์ตัดเลขออกมา มันจะกลายเป็น n บวกหนึ่ง คูณ n คูณ n ลบหนึ่ง เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ ลองนึกถึงภาพว่าเราจะต้องไปคูณแจกแจงแล้วเดี๋ยวต้องไป หารสังเคราะห์ป่ะครับเพราะว่ามันจะเป็นกำลังสาม แต่ถ้าเราใช้วิธีของการเรียงลำดับคูณกัน เจ็ดร้อยยี่สิบ เกิดจากเลขอะไรที่คูณกันสามตัวติดกัน เกิดจากแปดคูณเก้าคูณสิบป่ะ โดยที่พี่แบงค์มามองเปรียบเทียบว่าจริงๆพี่แบงค์ควรจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ควรจะเขียนให้เป็นนิสัยเลย ว่าตัวนี้คือสิบคูณเก้าคูณแปดเพราะว่าเรื่อง factorial เราเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยถูกป่ะครับ แล้วหลังจากนั้นพี่แบงค์ก็เลยเอาตัว n น่ะไปเปรียบเทียบกับตัวตามตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบว่า n มีค่าเท่ากับเก้า ทริคนี้จะมีประโยชน์มากในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยังมีประโยชน์กับพวก ในข้อสอบจริงอ่ะ ถ้าหากเป็นตัวสองตัวที่เรียงติดกัน เช่นบอกว่าเป็นโจทย์ปัญหา ที่มันเป็นจำนวนชิ้น เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นจำนวนเต็มแน่ๆนะครับเพราะเนี่ยบางทีมันอาจจะช่วยเราได้พอสมควรเลยแหละ นะครับอันนี้คือข้อ ยี่สิบห้ากับข้อยี่สิบเก้าครับ